สิ่งที่คาดเดาได้ยากที่สุดก็คือ การคาดการณ์หรือว่าคาดเดาความชอบของลูกค้าคนไทยและอาเซียน เพราะว่าความต้องการในแต่ละภูมิภาคนั้นแตกต่างกัน เพราะว่าถ้ามันทำง่ายทุกคนก็คงจะขายดีมากกันไปหมดแล้วจริงไหมครับ เท่าที่สังเกตก็คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถยนต์ที่ตรงกับความต้องการของคนส่วนใหญ่ ก็มักจะขายดีในทันทีที่เปิดตัวในรุ่นแรกเลย แต่ก็มีบางรุ่นที่เปิดตัวมาหลายเจนแล้วก็หลายปียังไม่ฮิตสักที ต้องอาศัยระยะเวลายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีถึงจะฮิต ช่างเป็นอะไรที่อดทนทรหดเสียจริง นั่นก็คือ Ford Everest ยอดขาย Ford Everest ในทุกวันนี้เรียกว่าอยู่ในระดับขายดี ด้วยยอดขายกว่าเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย คัน ประสบความสำเร็จกว่า Everest Generation ก่อนเป็นอย่างมาก ทั้งที่รุ่นปัจจุบันนั้นก็คือใช้งานวิศวกรรมร่วมกับโฉมเดิมเยอะมาก แต่ทำไมความสำเร็จถึงแตกต่างกันมาก โดยปกติแล้ว Everest ไม่เคยทำยอดขายสม่ำเสมอเดือนละ หนึ่งพัน กว่าคันเลย ถ้าหากให้เราย้อนความเป็นมาด้านยอดขายจะพบว่า Ford Everest โฉมแรก นับตั้งแต่เผยโฉมเดือนมีนาคม สองพันสาม พบว่ามีสัดส่วนการขายแค่เพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่พอมาถึงปี สองพันสิบห้า กลายเป็นว่าเป็นจุดเปลี่ยนของ Everest รุ่นที่สอง ที่สามารถทำยอดขายได้สูงขึ้นจากเดิมที่แทบขายไม่ได้เลย จากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาเผยแพร่เป็นข้อมูลยอดขายจากบริษัทหนึ่ง แต่เราไม่อาจมองเห็นตัวเลขยอดขายที่ชัดเจนได้ เพราะว่าแผนภูมิภาพนั้นไม่ได้ใส่ตัวเลขยอดขายให้แก่ Ford ซึ่งมียอดขายน้อยมากในช่วงนั้น แต่สภาพการขายของ Ford Everest โฉมแรก เท่าที่จำความได้ก็คือ สภาพร่อแร่ไม่แตกต่างจาก Nissan Terra ที่จำหน่ายในวันนี้ เผลอๆอาจจะแย่กว่า Terra เสียด้วยซ้ำ เพราะกระแสรถ Ford Everest ในโฉมนั้นเจือจางมาก บางเดือนยอดขายไม่ถึงหลักร้อยคันเลย ถ้าวาร์ปมายังปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมาชัดเจนเลยว่ายอดขาย Ford Everest โฉมแรกที่มียอดขายไม่ถึง หนึ่งร้อย คัน กลายมาเป็น Everest ที่มียอดขายมากกว่า สามร้อย คันต่อเดือนแล้ว โดยจุดพีคที่สุดของ Everest โฉมที่สอง ก็คือ ปี สองพันสิบแปด ที่มียอดขายรวมถึง แปดพันสามร้อยแปดสิบ คัน แม้ว่ายอดขายรวมจะแพ้ทุกยี่ห้อณเวลานั้น แต่ถือว่าเป็นยอดขายที่ใกล้เคียงกับ Pajero Sport และ mu-X ในตอนนั้นพอสมควร นิยามความสำเร็จของ Everest Gen สอง ก็คือ ความสามารถในการทำยอดขายบางเดือนสู้กับ Isuzu mu-X ได้ และนั่นจึงกลายเป็นรากฐานให้ Everest โฉมที่สาม ประสบความสำเร็จสูงสุดเท่าที่เคยเป็นมา แล้วทำไม Ford ถึงต้องใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการผลักดัน Everest ให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ ถ้ามองจากยอดขายโฉมแรกบอกไว้เลยว่า ถ้า Ford ถอดใจในตอนนั้นก็คงไม่มี Everest ในวันนี้แน่นอนครับ และนี่คือข้อมูลสำคัญที่เราสำรวจมาว่าทำไม Ford ถึงต้องใช้เวลาในการทำรถ พี พี วี ยี่สิบ ปี กว่าจะ Success ในวันนี้ เราจะสรุปข้อมูลให้ฟังกันนะครับ หนึ่ง Ford Everest โฉมแรกมาผิดที่ผิดเวลาและลากขายยาวนาน ค่ายรถยนต์ที่มีฐานการผลิตกระบะในไทยต่างรับทราบข้อมูลดีว่า ในตลาดเกิดใหม่หรือว่าตลาดประเทศกำลังพัฒนา เริ่มมีความต้องการรถครอบครัวขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานแชสซีกระบะ ด้วยความเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถไปได้ทุกที่ และมีภาพลักษณ์ของรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่ดูภูมิฐาน แต่ทว่าผู้ผลิตจำเป็นต้องจำกัดต้นทุนในการพัฒนา และด้วยฐานภาษี พี พี วี ในบ้านเรา จำเป็นต้องใช้งานวิศวกรรมร่วมกับกระบะในไทยให้มากที่สุด Ford เองก็เริ่มรับรู้แล้วว่าจะมีความต้องการดังกล่าวเหมือนกับ Toyota Mitsubishi และ isuzu จึงจัดการซุ่มพัฒนา พี พี วี บนพื้นฐาน Ford Ranger พร้อมเปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ สองพันสาม Ford Everest โฉมแรกชูความตั้งใจในการนำเสนอเทคโนโลยีการพัฒนา เอส ยู วี ระดับโลก อย่าง Ford Everest มาย่อส่วนใส่ในรถคันนี้ โดยใช้งบประมาณในการพัฒนาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทในสมัยนั้น และรวมทั้งขายความยิ่งใหญ่ด้วยการผลิตชิ้นส่วนในไทยสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นฐานส่งออกหลายๆที่ การสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ในสมัยนั้นจัดเต็มมากไม่ว่าโฆษณาบนทีวี หนังสือพิมพ์วิทยุที่กระจายไปยังต่างจังหวัดหนักมาก แต่ก็ดูเหมือนว่าความสำเร็จของ เอเวอเรสต์โฉมแรกยังไม่ถึงฝั่งฝันเหมือนกับกระบะที่โด่งดังกว่า น่าจะเป็นเพราะว่าณเวลานั้น Ford Thailand มีรถยนต์ทับลายกันสองรุ่นก็คือ Ford Escape เป็น เอส ยู วี พื้นฐานเก๋งที่มียอดขายสูงโดดเด่นมาก ด้วย styling ของรถที่โดนใจคนรุ่นใหม่ในเวลานั้น ขนาดพอเหมาะ ดีไซน์ดูพอดีไม่รกตาและบึกบึนมากเกินไป กรบรัศมีของ Ford Everest ในเวลานั้นพอสมควร แน่นอนว่าทุกคนอาจจะบอกว่าทั้ง Ford Everest และ Ford Escape อาจจะเป็นรถคนละ segment กัน แต่ราคาจำหน่ายกลับใกล้เคียงกันมาก ก็คือทับๆกัน ถ้าหากให้เหตุผลด้านงานวิจัยตลาด เราไม่สามารถให้คำตอบเวลานี้ได้เลย แต่ถ้าหากตั้งข้อสังเกตให้ดีจะพบว่า ไม่มีค่ายรถในเมืองไทยรายใดที่สามารถขาย เอส ยู วี บนพื้นฐานเก๋ง ควบคู่กับ พี พี วี ในย่านราคาใกล้กัน แล้วประสบความสำเร็จในระยะยาวเลย ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Captiva ที่ขายเคียงคู่กับ Trailblazer หรือเคสล่าสุดก็คือ Nissan Terra และ X-Trail ที่ไม่สามารถขายเคียงคู่ด้วยกัน ต้องตัดรุ่นใดรุ่นหนึ่งทิ้ง Ford เองก็เช่นกัน ก็ได้รับผลกระทบอย่างนี้เช่นกัน ถ้ามองกันที่ตัวสินค้าเองจะพบว่า Ford Everest ดูเป็นรถที่ตั้งใจทำมาก แต่ถ้ามองกันลึกๆแล้ว จะพบว่าตลาด พี พี วี ไทยในช่วงเวลานั้นไม่ใช่หมูหมูเลย ถึงแม้ว่า Ford จะรับทราบข้อมูลลูกค้าในเบื้องต้นอย่างปรุโปร่งแล้ว แต่ช่วงเวลา สองพันสาม ความต้องการ พี พี วี เริ่มเปลี่ยนแปลงมากขึ้น จากเดิมที่ลูกค้าต้องการรถครอบครัวสมบุกสมบันดีไซน์ธรรมดาธรรมดา ลูกค้าเริ่มมอง พี พี วี ที่มีความสปอร์ต ดีไซน์หรูหรา มีความสวยงามมากขึ้นทั้งภายนอกและภายใน ความสะดวกสบายในการโดยสารทุกที่นั่ง การขับขี่ที่คล่องตัว รวมถึงฟีเจอร์ของตัวรถที่ต้องอัปเดตไปตามกาลเวลา แต่ทว่า Ford Everest โฉมแรก ก็ดูเป็นรถที่เปิดตัวมาช้าเกินไป ผิดจังหวะเวลา กล่าวคือมันเป็นรถที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานกระบะเรนเจอร์รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ Ford กลับใช้เวลาในการพัฒนา พี พี วี ยาวนานถึง ห้า ปี ซึ่งในระยะเวลาที่พัฒนานั้น ลูกค้าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ทำให้ช่วงแรกในการเปิดตัว Everest ออกสตาร์ทไม่สวยงามเท่าไหร่นัก และอีกไม่กี่อึดใจทางการไทยก็เริ่มอนุญาตให้ พี พี วี ติดตั้งช่วงล่างหลังแบบคอยสปริงได้แล้ว ยังไม่พออีกหนึ่งปีกว่าก็ดันเจอ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ที่ถือไพ่เหนือกว่าหลายขุม สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือถึงแม้ว่า Ford จะพยายามปรับโทนสีภายในห้องโดยสารให้ดูหรูหราแล้ว แต่ด้วยดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่เป็นรถยุค เก้าสิบ เนื่องจากใช้ภายในของรถกระบะทำให้ภายในเริ่มดูล้าสมัย ประกอบกับแถวที่สามนั้นออกแบบมาอย่างน่าผิดหวังมาก เพราะนอกจากดีไซน์เบาะนั่งไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เพื่อนั่งสบายแล้ว การพับเบาะแถวสามก็ถือว่าแย่มาก แถมพื้นที่วางขาก็ยังทำได้ไม่ดีอีก นับเป็นจุดตายที่ทำให้ Ford ต้องทำการบ้านใหม่ สำหรับดีไซน์ภายนอกในสมัยนั้นก็ถือว่าตอบรับไม่ดีเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่า Ford จะตั้งใจลงทุนออกแบบ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Ford Explorer ที่ดูเหมือนว่าจะใช้ Ford Explorer รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง สองพัน เป็นต้นแบบ แต่ทว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้อินกับ Ford Explorer มากนัก ประกอบกับรถดีไซน์ทรงเหลี่ยมๆกลองๆเช่นนี้ ทำให้หลายคนนึกถึงไทยรุ่งยูเนียนคาร์สมัยตอนพีคๆมากกว่า ก็เรียกว่ารถจากไทยรุ่งยูเนียนคาร์ก็ดังกว่า Ford Everest สมัยนั้นแน่นอนครับ และเท่าที่อ่าน feedback จากพันทิปห้องรัชดาสมัยก่อน กระแสด้านลบด้านดีไซน์ภายนอกก็ถือว่ามีไม่น้อยเลย แต่อย่างไรก็ตามการออกแบบด้านหน้าของ Everest ตัวแรกก็ถือว่าแตกต่างจากเวอร์ชันกระบะมาก อย่างน้อยก็สามารถสะท้อนความหรูหราได้ดี และเนื่องจาก Ford ต้องขาย Everest ยาวนานถึง สิบ ปี ทำให้ Ford ไม่สามารถแก้มือกับตัวนี้ได้ทันเวลา ทำให้ต้องทำใจว่าจะต้องขายไปถึง สิบ ปีเลย แต่ในระหว่างที่ขายนั้นต้องปรับโฉมตามกาลเวลา ในปี สองพันเจ็ด ก็มีการปรับบิ้ง minor change ตามรถกระบะ โดยการเปลี่ยนหน้าตาใหม่ เปลี่ยนระบบส่งกำลังและเครื่องยนต์ใหม่ ก็ถือว่าเปลี่ยนงานวิศวกรรมไปเยอะมาก และในปี สองพันสิบ ก็มีการออกแบบด้านหน้าให้ดูมนขึ้น น่าสังเกตว่าความล้มเหลวของ Ford Everest โฉมนี้ในไทย มันดันตรงกับเงื่อนไขของความไม่สำเร็จของเทอร่าทุกประการ ก็คือเป็นผู้ผลิตที่เพิ่งทำ พี พี วี ในไทย แต่ใช้เวลาในการพัฒนายาวนานถึง สี่ ปี เมื่อเปิดตัวแล้วก็ถือว่ารถไม่ตรงโจทย์ลูกค้าในสมัยนั้นหลายด้าน ต้องจับตาดูว่านิสสันจะกล้ายืนหยัดหรือว่าจะสู้ต่อแบบที่ฟอร์ดทำ ข้อที่ สอง จุดเปลี่ยนสำคัญของ Everest รุ่นปี สองพันสิบห้า เป็นการเปลี่ยนงานวิศวกรรมและดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ร่นระยะเวลาในการเปิดตัวให้เร็วที่สุด โดยพยายามออกแบบให้ตรงกับความต้องการลูกค้าด้วย ไม่ว่าจะเป็น styling ที่ดูหรูหราพรีเมียมปราดเปรียว แต่ต่างจาก พี พี วี สมัยนั้น เปลี่ยนดีไซน์ภายในให้หรูหราอย่างเห็นได้ชัด เพิ่มเทคโนโลยีขุมพลังแบบใหม่ มีฟีเจอร์ล้ำสมัยเหนือชั้นกว่าคู่แข่ง เพิ่มความสะดวกสบายในการตกแต่งห้องโดยสาร และการเข้าออกห้องโดยสารของรถคันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี โดยเฉพาะการเข้าออกห้องโดยสารตอนที่ สาม ที่จัดว่าสะดวกที่สุด และตำแหน่งเบาะนั่งแถว สาม ก็ยังจัดว่าทำได้ดีกว่าใครๆ และการเปลี่ยน positioning ใหม่ของ Ford เช่นนี้ ก็ทำให้ Ford สามารถเก็บฐานลูกค้าของ Everest ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึง สองพันยี่สิบสอง และผลลัพธ์จากการอัปเกรดของ Ford Everest ไปสู่ระดับบนมากขึ้น ก็ทำให้ชื่อชั้นของ Everest สามารถพลิกฟื้นกลับกลายเป็นรถที่ทุกคนสนใจเข้ามาได้ และสร้างกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแล้วว่า ซื้อ Ford Everest ก็เหมือนกับซื้อรถที่มีความแตกต่างอีกด้านหนึ่ง มีความพรีเมียมหรูหราเหนือชั้นกว่าใคร และเมื่อผลตอบรับของ Everest Gen สอง เป็นไปได้อย่างดีมากแล้ว ก็เป็นแรงส่งกระเพื่อมไปยัง Everest Next Gen ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง โดย Everest Next Gen นั้นเปิดตัวไม่ต้องรอใครนานเลย ก็คือเปิดตัว สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับเวอร์ชันกระบะ ก็นับว่าเป็นการเปิดตัวที่แปลกมาก เพราะว่า Everest นั้นมักจะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากกระบะ แต่ครั้งนี้ตัว Next Gen มีดีไซน์ที่หน้าตาเหมือนกับกระบะ และเราเชื่อว่านับต่อจากนี้ไป Everest จะเป็นซีรีส์รถที่ขายดีในไทย และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงกับความต้องการของตลาดเพื่ออนาคตครับ